กราบสวัสดีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันด้วยนะครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกแล้วกับนายซันโว ในช่อง นักดื่มริมเส้น วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมหยิบยกคัดมาเป็นแนวทางให้เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันสองคู่นะครับ วันนี้จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปกันที่สเปนซูเปอร์คัพนะครับเพื่อนๆ ยังไงเชิญรับชมต่อได้เลยครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา สามทุ่มบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีม เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบทีม ลีดยูไนเต็ด ราคานี่ครับเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อ ตามทรงนะครับเพื่อนๆ ส่วนราคาหนึ่งคูณสองออสเนี่ยจาก สี่จุดสองศูนย์ ไปเป็น สี่จุดสามศูนย์ นะครับ ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคา สูง สองลูกครึ่งควบสามนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลสูง จากสูงสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยไปเป็นราคาสูงสามลูกนะครับ คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อ สกอร์ไหลสูง โอกาสเสมอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คู่แรกซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยครับเพื่อนๆ คู่ที่สอง เป็นฟุตบอลสเปนซูเปอร์คัพนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลาตีหนึ่งครึ่ง บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีม เรอัลมาดริด พบทีม แอตเลติกบิลเบา ราคานะครับเปิดมาที่ เรอัลมาดริดเนี่ย ต่ออยู่ที่ราคา ครึ่งควบลูกนะครับเพื่อนๆราคาไหลต่อ ตามส่ง ส่วนราคาหนึ่งคูณสองออสจาก สามจุดเก้าศูนย์ ไปเป็น สี่ จุดศูนย์ ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับเพื่อนๆราคาไหลต่ำ ตามส่ง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆราคา ไหลต่อ สกอร์ ไหลต่ำ โอกาสเสมอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คู่ที่สอง ซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมเรอัลมาดริด ได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ใคร ที่ชอบ ตัวเดียวเน้นๆซุปเปอร์ วี ไอ พี ซันโวเนี่ย ให้เน้นไปที่คู่ที่สอง อยู่ต่อเรอัลมาดริดได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหน ที่ยังไม่มีกลุ่ม ทรรศนะฟุตบอลหรือกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี ซันโวนะครับสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆกดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
Nope.
ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ